การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับ ดื่มน้ำเปล่าให้มากๆเนี่ยอาจเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้อาการสะเก็ดเงินของเราเนี่ยดีขึ้นครับ มาดูกันนะครับว่าน้ำเปล่าเนี่ยช่วยเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินยังไงได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือมันช่วยการขับของเสียครับ หรือเรียกว่าล้างสารพิษในร่างกายของเรา การดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ จะช่วยกระตุ้นให้ไตของเราเนี่ยขับของเสียออกไปได้อย่างพอเหมาะนะครับ ลดภาระของตับนะครับ และก็ทำให้ลดการอักเสบในเลือดของเราด้วยนะครับ อันดับที่สองนะครับคือช่วยบำรุงผิวนะครับทำให้ผิวชุ่มชื้น คนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับ มักจะมีปัญหาผิวแห้ง ผิวลอก ผิวแตก การดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันเนี่ยนะครับ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยอิ่มน้ำมากขึ้น สามารถลดความแห้งกร้านของผิว และเป็นเกราะป้องกันผิวของเราได้อย่างดีเลย อันดับสามนะครับก็คือควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเรา เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยภายในเนี่ยถ้าเกิดร้อนมากๆจนเกินไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะครับการอักเสบในร่างกายของเรา การดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยขับความร้อนออกมาได้อย่างดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับคนที่ออกกำลังกายนะครับ หลังออกกำลังกายเนี่ยดื่มน้ำเนี่ยก็จะช่วยขับความร้อนออกมาได้ดีมากๆ อันดับต่อมานะครับคือช่วยเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารครับ แล้วก็ระบบลำไส้ของเรา คนที่มีปัญหาท้องผูกนะครับ คือมีของเสียสะสมอยู่ในลำไส้มากๆเนี่ย มันจะไปกระตุ้นอาการของสะเก็ดเงินเนี่ยให้กำเริบขึ้นมาได้นะครับ การดื่มน้ำนะครับจะไปช่วยกระตุ้นการขับถ่ายนะครับทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นได้ ลดการหมักหมมของเสียหรือสารพิษในลำไส้ของเรา อันดับต่อมานะครับ การดื่มน้ำเนี่ยก็สามารถช่วยลดความเครียดนะครับ ลดความเหนื่อยล้าของสมองได้นะครับ เพราะความเครียดเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นสำคัญเลยนะครับทำให้สะเก็ดเงินเนี่ยเห่อหรือกำเริบขึ้นมาได้ การดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วยนะครับทำให้สมองของเราเนี่ยสดชื่นนะครับกระปรี้กระเปร่า ลดอาการเหนื่อยล้าลดอาการปวดหัวนะครับ ซึ่งอาจจะไปส่งผลทำให้ฮอร์โมนไม่ดีเนี่ยหลั่งออกมานะครับ อันดับต่อมานะครับคือช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ และช่วยควบคุมความดันโลหิตของเราได้นะครับ อันนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะครับ ความดันโลหิตของเราก็จะเกิดความสมดุลนะครับ อันดับต่อมานะครับก็คือป้องกันการเกิดนิ่วในไตนะครับ การดื่มน้ำได้อย่างพอเหมาะพอควรนะครับ จะทำให้ไตของเราแข็งแรงนะครับ เมื่อไตแข็งแรงเนี่ยจะมีส่วนช่วยนะครับทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยการกำจัดของเสียทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบภายในร่างกายของเรา เห็นไหมครับว่าการดื่มน้ำอย่างเพียงพออย่างเหมาะสมนะครับ มันไม่ใช่แค่การดับกระหายเท่านั้นนะครับ แต่เป็นการช่วยล้างพิษ ลดการอักเสบทำให้ผิวหนังชุ่มชื้น ไม่แห้ง ไม่ลอก ไม่แตก เสริมเป็นเกราะป้องกันผิวหนังของเรา ปรับสมดุลฮอร์โมนและความเครียดได้อย่างดีเลยครับ อย่าเพิ่งคิดว่าโรคนี้ไม่มีวิธีแก้ อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคม กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราดูก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินนะครับ สามารถทิ้งคำถามเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ